หมาหลับแล้ว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ เป็นยังไงบ้างนอนกับป้าแตน มินน้อยหลับไหม นอนหลับเลยใช่ไหม เย็นสบายนอนห้องแอร์ เออเย็นสบายมินน้อย
ยาที่ได้เป็น ตอนนั้นมิน กินขนมแล้ว น้องก็นอนไม่หลับ แล้วทีนี้น้องก็หลับตาหลับเลย
เออเหรอเออ น้องก็หลับเลยใช่ไหม
เริ่มเย็นสบายอ่ะ
เย็นสบาย
เริ่มเย็นอ่ะ
<laughs> ลมเย็นสบายตอนนี้เหรอ เนี่ยฝนจะมาแล้วนี่ฝนจะมาหำข้าวเหมือนข้าวเมะแล้วล่ะ ข้าวเมะพีดูดอกฝ้ายนะมิ้น ดอกฝ้ายบ้านใครนะนี่ บ้านใคร จำได้ไหม จำไม่ได้บ้านลุงพันธุ์ บ้านเมฆคำใส แล้วรถที่จอดเยอะๆนะบ้านใคร บ้านใครเนี่ยบ้านลุงอะไร
ลุงมืด
อ๋อลุงมืดจำได้ ต่อมาบ้านบ้านอะไร
อัน บ้านอะไร
บ้านใคร
อันนี้บ้านบิดา
บ้านเมดา
อันนี้บ้านน้องอันนี้
อ่านี่บ้านน้องแอดมินเอง เคาะประตูป๊อกป๊อกไปทางไหนทางหลังเหรอ มา
อ่ะ
โอ้ ยังนี่
โอ้ เอาแม่ไม่อยู่
แม่ไม่อยู่
เอาแม่ไม่อยู่มากินข้าวแล้ว โอ้โห โชว์รองเท้าไว้หน้าบ้านด้วย เอา
โอ้ยอันนี้
อ่ะพอดีเดินพากันเดินผ่านมาก็ แมวก็ หิวข้าวแล้ว
โอ้หิวข้าวแล้วมันอันนี้มัน
โอ้มันปีนจะไปเอาข้าวมันเอาไม่ได้เพราะมันไม่มีมือจับ โอ้ยสองตัวเลยสองตัวเลย มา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 กินทางนี้เร็วมากินทางนี้เร็ว
มาเร็ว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 
เร็ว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  เออรู้แล้วเดี๋ยวไป โอ้ย
เพราะว่าเราต้องเอาให้มันขึ้นมากินตรงนี้เดี๋ยวมันหมานะ
เออเออหมามันจะกินหมดเนาะ เออเอา เออจับอย่างนี้เลยจับอย่างนี้เลย เออมามากินข้างบนเดี๋ยวหมามันจะกินหมด
หมามันจะญาติกิน
เออถ้าพวกเจ้ากินไม่หมดนะเออ
เอากินพากันกิน แล้วเอาไว้ตรงนี้หมามันมาหรือเราไปก็หมามา
อ้าว อ้าวไม่ต้องห่วงเด้อป้าดาเด้อไม่ต้องห่วงเด้อนี่
อันนั้นก็ห้องพ่ออันนั่น
เอา
อันนี้ อันนี้ก็ห้องพ่ออันนี้
เอฟ ซี ระหว่างที่เราใส่อาหารแมววัวก็ร้อง
งัวก็ร้องบอกว่ามาแม่ โอ
เมื่อไรจะไปเอาข้าวออกข้าหิว
้ เปิดแล้วนะ
อืม เราไป
วันนี้จะเอาไปกินที่ ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ไพศาลลูกเอ้ย
เออไปกินที่ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ไพศาล
เออย่าเอ้ยจะไปเจอหญ้าที่ เยอะ
เออ
เมื่อวานเนี่ย เชือกมันมันคล้องกันเนี่ยนะ
อืม
โอ้ยเผื่อจะเอาออกได้แอร์เลยจนว่านี่นี่นี่มันห่อกันอีกแล้วนี่นี่นี่
เออ อ๋อมันเป็นอีกแล้ว
เป็นอีกแล้วนี่
โอ้ยน้องพี่น้องเชือกมันติดเชือกมันติด
นี่แหละ เชือกมันติดกัน
อ่าเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดประตูเดี๋ยวเปิดประตูแป๊บนึง
เผื่อจะเอาออกได้ทีนี้แม่มันก็คาลูกลูกก็คาแม่ละพนี้
อืม
แม่บอกว่าทำไมแม่
เดี๋ยวใจเย็น
แม่ทำไมหนูที่หัว
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกเอาเชือกก่อนเอาเชือกก่อน
โอ้ยแต่มัน อ่ะออกแล้ว
อ้าว
ไป
ไปไป มามามา
มามือนี้ก็บ่แพ้ได้บ่บ่ได้อึดจะอยากค่ะเจ้าจะบ่ได้อยากเดี๋ยว
อืม เดี๋ยวไปทางโน้น ไปทางโน้น
หยุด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 
หยุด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 
ไม่รู้ไม่รู้
หยุดหยุดสู้กับวัว
ไม่รู้
หยุดหยุด
หยุดหยุด
เดี๋ยวพาไปกินที่ใหม่พาไปกินที่ใหม่ไป
พาไปกินที่
ไปไปไปเดี๋ยวไปทางโน้นไปทางโน้น
มา
อย่าอย่าเพิ่งไปไหน อ้าวกลับกลับหัวกลับหัว
มานี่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 บ่เหลือ
อ่าไปไป เออเอา วันนี้เขาคงจะสงสัยเอ๊ะทำไมมาขวางทางเราทำไมเนี่ย เออไป ไปที่ใหม่ไปที่ใหม่
อ้าวจะพาไปไหนไม่ได้มาปล่อยหน้าบ้านเหรอวันนี้
เออไม่ได้ปล่อยหน้าบ้านไปที่ใหม่เสือ
นี่ไง
อืม
คอกวัวหายไปหนึ่งอัน
เออ นะก็ช่วยกันดูแลนะ เอฟ ซี นี่ค่ะ เออเอากินไปทีนี้
ไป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 โอ้ยกินกินกินอ่ะกินหญ้ากินหญ้าแล้ว
อืม เออเอากินไปกินไป โอ้โห มันก็หิวเหมือนเราหิวข้าวนี่แหละ เออ อ่ะไป
มาตรงมาแตง
เราก็จะผ่าน
นี่ก็ตรงมาแตง
อืม
รถวิ่งเข้าของที่นา
อ้าวบุญบุญรอดทำไมไม่กินอ่ะบุญรอด เห็นแม่กินหญ้าไหมเนี่ย
กินหญ้าไม่เอาไม่เอาเขาไม่กิน
เอ้ยอันนั้นเอ้ยบุญรอดไอ้นั้นข้าว อ้าวกินกินกิน เนี่ยมันก็ชอบนั่น เออเอา
โอ้นี่ไงหญ้าอ่อนๆนี่
เอากินกิน
กินไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ต้องรีบ
อืม
คลิปนี้อาจจะยาวประมาณสักแปดสิบนาที
เอาเอากินกินกิน
อืม
เอ้ยขออภัยเตะขากล้องตัวเอง
อืม
ที่เราเกี่ยวเมื่อวานนะฮะ
เอา ทำไมหันมาทางนี้
เมื่อวานแล้วพอเพลินว่าฝนตกลงมานะฮะก็มากองไว้
อืม
บนขอนไม้น้อยๆนะแล้วก็เอาผ้าใบมาคลุมนะฮะ
ไป โอ้ย วันนี้จะพาไปที่ใหม่
มินน้อยตื่นหรือยังเนี่ย
ตื่นแล้วจะอาบน้ำกับลูกแล้ว
มีน้อยตื่นแล้วเดี๋ยวจะไปอาบน้ำ
อาบน้ำเสร็จก็พามาจับปลาต่อนะ
โอ้โห
วันนี้เขาจะกลับแล้วนะ
เขาจะกลับเลยได้วันนี้
พูดหน่อยแล้วนะเขาจะกลับกับแม่แล้วนะ
เอออะ
อ้าว ไหนบอกว่าจะอยู่กับพร้อมป้าแอนมาอังคาร
เหรอ
บอกว่าเขาจะกลับแล้วนะ
เขาเปลี่ยนใจแล้ว
โอ้เปลี่ยนใจแล้ว
โอ้วัยรุ่นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะ
เอออ้าวเห็นแม่กลับก็ต้องกลับไหม
อืม
เออ ยิ่งถ้าเขาโตขึ้นเนี่ยเขายิ่งแต่ไม่อยู่เลย
โอ้ดอกบวบเต็มเลยคุณผู้ชมบวบออกดอกเยอะมากเลย
เขาเปิดเทอมวันที่หนึ่ง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอร่อยเลยอร่อยเลยโอ้
นี่ไงก็จะมีแกงบวบ
เขาเปิดเทอมเขาเปิดเทอมวัน
โอ้ยอร่อย
บวบ
จันทร์เขาต้องกลับไปโรงเรียน
บวบ นึ่ง
เออมีน้อยต้องกลับไปโรงเรียน
โอ้นี่หญ้าสวยเนี่ย
แอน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 
อะไร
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 แอน
อะไร
เฮ้ย
แอน
อะไรโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหันมาย่าชีหันมา
โอ้ โห
ย่าชีหันมาหันมา
ทำไมมันยาวอย่างเงี้ย
โอ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้เดี๋ยว
ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
โห
บอกแม่เกิดอะไรขึ้นทำไมบวบมันยาวจังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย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 เกิดอะไรขึ้นปาด
เอ้าแม่ดาเขาก็เดินมาดูบ่อยๆนะ
โอ้ย
เขาไม่เห็นนะนี่
เขาไม่ได้สังเกต
เขาไม่เห็น
ถ้าเขาเห็นเขาเอาไปแกงแล้ว
โอ้อันนี้มันแก่
เหรอ เอาย่า
โอ้โห
ยัง
แก่แล้ว
นี่มันแกะมันมันยังบางอันนี้แกงได้อยู่
ถ้ามันแก่เอาไว้ทำพันธุ์ยะ
ใช่ตรงนี้มันทำพันธุ์ได้แล้ว
เออ
เออแต่
เออเออ
อันนี้มันแกงได้อยู่
อันนี้ยังได้อยู่ อ๋อ
โอ้ยย่าชี้ถึงก็ ย่ามีอีกมีอีกเพื่อดู
ฮะ
นู่นเพื่อมีอีก
อาญาเด็ดมาเลยย่าเด็ดมาเลยเดี๋ยวเสือถือเอง
เร็วเร็ว
เดี๋ยว
อ่า
เออเร็วเร็วเด็ดไป
ไปเลยเนาะ
เราจะได้ไม่ต้อง
เด็ดไอ้ที่อ่อนๆโอ้
วนมาอีก
โอ
ได้ได้ถ้วยหนึ่งเลย้เนี่ย
อ๋อ
เอ้ย โอ้ย่านี้ตาดีเนาะ
คุณผู้ชมดู มันใหญ่เป็นยาว
ลูกใหญ่ลูกยาว
ย่าแกตาดีเนาะ เอฟ ซี
เออทำไมย่าตาดีจัง
เอาวัวไปแล้ววัวหลุด
ว้าววิ่งวิ่ง ว้าวว้าว มันรู้มันรู้ว่าสวเผลอ
มันรู้จุดตรงนี้มันมีหญ้าสวยมีผักบุ้งที่กิน
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  เอฟ ซี เอ้ยโอ้ยมัวแต่เก็บบัว
โอ้ยตลกตลก
บัวบอกว่าไม่รอแล้วไปก่อนดีกว่า
หมดจะดูบวบ
เออใช่
เอ้าไอ้ที่ดินตรงนี้แปลกๆไหมของใครอ่ะ
อ่ะของแม่หน่อยไง
อ๋อ
อ๋อไม่นอน
ป้าหน่อยป้าหน่อยนั่นแหละ
ไม่ได้เดินมาตั้งนานแล้ว
ป้าหน่อยเออป้าหน่อย
ยายหน่อยพากินพาเที่ยว
เออ ใช่แล้ว
เออป้าหน่อย
อืม เอาแล้วที่ตรงนี้ที่ดินใครทำไมมีไอ้เสามีอะไรมากองอยู่เนี่ย
โอ้โห อันนั้นของป้าอ้วนที่วางไว้
อ๋อ
ไม่วางบนที่ดินของป้าอ้วน เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้เอาผ้ามาปิดอีกเลยเนี่ย
เออเอามาพีดีแม่ฝนตกมันจะอันนั้นเนี่ยมันจะชื้น
เออเออเออ
อืม
โอ้โหมันขึ้นตรงนี้
เอาเอาโอ้โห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 
อ้าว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 ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้ โห
มันไม่รู้ว่าเราจะเอาไปตรงนี้
เออ
ย่า
ฮะ
ที่ตรงนี้ว่างๆเนี่ยทำไมเราไม่เอายาหญ้าไอ้ รูซี่มาปลูกอ่ะ
ตรงนี้เหรอเขาจะสร้างบ้าน
เออ เอาไว้ไม่ได้ประโยชน์อะไรไม่รู้ทำอะไรเนี่ยเป็นปีแล้วเนี่ย
เสือบอกว่าที่ตรงนี้ว่างๆเอาหญ้าลูซี่มาปลูก
เออเผื่ออาจจะขึ้นดีก็ได้
เหรอ
เออ
เหลืออยู่นะ
น่าสนใจนะย่าเนาะ
เหรอ
โอเคอนุมัติ โอ้นี่ไงเขากินผักบุ้งอย่างอร่อยเลย
อ๋อเขาชอบกินผักบุ้ง
แมนบำรุงสายตาเหมือนเรานี่แหละ
อ๋อเขาบำรุงสายตา
เขาดึงแบบกินหมดทั้งรากทั้งดอกทั้งทุกอย่างเลยนะ
อืม โอ้ยแสดงว่ามันชอบ
ชอบชอบชอบ อืม
ที่แห่งใหม่ของเจ้า
ไปเร็วเร็วเร็ว
ไปพาไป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 
เร็วเดี๋ยวเสือจะพาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปที่มัน
ไปเสือนำหน้าเลย
หืม อ่ะตกลงจะพาไปไหนไม่ได้มาปลูกหน้าบ้านป้าอ้วนเหรอ
ไม่นู่นนู่นนู่น
ไม่เราจะพาไปแหล่งใหม่นู่นนู่น
จริงเหรอ
นู่น
ใช่
ที่แห่งใหม่
ไปแหล่งใหม่เหรอ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขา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 เจอของอร่อยก่อนย่าชิเจอของอร่อย
นะกินหญ้าอ่อนๆก่อนเอา
เออเออเออ
โอ้เหนื่อยมากเลยคลิปนี้เดินประมาณแปดกิโลนะฮะ ทั้งวิ่งทั้งเดิน
ไม่ ละลายไขมัน
ไม่ละลายไขมันแอนลดไป
อืม
อ่าโลหนึ่งอันนี้ก็โลหนึ่งย่าก็
ประเด็น
เออ
ประเด็นคือเพิ่งกิน
โลหนึ่ง
เออ
มาไงเพิ่ง
อ่า
เพิ่งกินมาเมื่อกี้จุกเลย
กินข้าว
เขาบอกว่ากินแล้วให้ออกกำลังกายเลยเผา
อ่า
เออ
ผลาญ
อืม
โอ้ดีดีดีเสือ
ดีดีมามามานี่มานี่
เอาไป
มานี่บุญรอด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 บ่แม่นไปพูด
ถ้าลุงได้ยินลุงจะว่ายังไง
เร็ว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 ไปทางนี้ไปทางนี้
ถ้าลุงได้ยินลุงจะบอกว่าไง
ไปที่ใหม่เร็วเร็วไปที่ใหม่
ลุงบอกโอ้
บุญรอดเดินมา
ไทยบ้านกกอก
เร็ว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 ตามแม่ตามแม่แม่มาเร็ว เออเสือคนเดินก่อนวัวเดินหลัง <laughs> เสือดู
ไปลูกไป
ไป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 
โอ้ก็เห็นแล้วก็เห็นแล้ว
โอ้ย โอ้โหที่แห่งใหม่ที่แห่งใหม่ โอ้ว้าว
เนี่ย
my god
ว้าว
โอ้โหเดินเดินหาเลยเดินหาเลยนุ่น
อาย่าปลูกเลย
อืม
ไปแล้วมันรู้แล้วว่ามันจะไปสวนปาล์มอีกเลยนี่
โอ้
มันรู้เลย
พอแล้วย่าปลูกได้เลย
โหดูมันกินดีมากเลยมันกินดีมากท่านผู้ชม
มันจะได้เดินมาทางนี้ด้วยไงตรงรั้วบ้านป้าอ้วนเนี่ยตรงริมตรงนี้
โอ้โหดู
มันจะได้กินได้ด้วย
โอ้โหหญ้าสวยมาก โอ้หญ้าแบบนี้มันก็กินเนาะ
เออเขาเรียกหญ้าอะไรนะหญ้าหญ้าเพชรบอก
หญ้าเพกป่ะ โอ
หญ้าเพชร้โอ้มันคล้ายๆใบไผ่เลย
ยดูมันกิน ต้องกินให้หมดนะอย่าไปกินทิ้งกินขว้างนะ เออ
มันคล้ายๆใบไผ่เลยเนาะ
เออ จะไปไหน
ไอ้นู่นก็อยากกินไอ้นี่ก็อยากกิน
โอ้โห ไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องไปแล้วกินแถวนี้แหละเยอะเกินแล้ว
เยอะไปหมดเลย
พอแล้วที่แห่งใหม่คือ
เลือกไม่ถูกไงตอน
โอ้โห
ดินน่ะ
เขาเลือกไม่ถูกเลย
เอา เออ
อันนี้เขาเพิ่งเก็บไปเมื่อวานเนาะ
อ่ะเราดูซิดูซิเขาจะกินฟางไหมดูเขาจะกินฟางไหม
เออเราได้ยินเสียง
เออดูเขาจะกินฟางไหม
ฟางก็อ่อนหญ้าก็อ่อนอากิน
เออ อ่ะดูที่จะกินไหมเนี่ย
อย่าเพิ่งเดินสำรวจเลย
เออ
เออสำรวจก่อนมาสำรวจดูมี
กินเลย
โอ้ยมีการเดินสำรวจอีกดูท่านผู้ชม
อะไรบ้าง ไอ้ลูกมันเดินตามแม่ต้อยต้อยต้อยทุกก้าว
เออเขาเดินสำรวจเลยบัดนี้
เออ เอา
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 เอาไปแล้วเอาเอา
เอาสำรวจแล้วเอา เอา เอาเอาเออเอา เอา
ไปเราก็
เออ
ไปภารกิจต่อไปคือ
คือ
อะไร ยังไม่ได้ทำความสะอาด
ไปลงคลิปก่อน
ไปดูคลิป
จ้ะใช่ลงคลิปก่อน
อ้าว
สำหรับคลิปนี้
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้วันที่เท่าไหร่
หืม
ฮะ
เออวันนี้ส่งมอบกุญแจส่งมอบกุญแจ
มาที่หนึ่ง อย่าพึ่งให้ค่อยมาทำความสะอาดก่อนวันสุดท้าย
อ๋อ
อ๋อโอเค
อืม
อ๋อ
ยังไม่ต้อง
โอเค
อ่ะ
ส่งมอบใช่ไหม
ยังยังยัง
โอเคค่ะโอเคสำหรับ
โอเค
เดี๋ยวค่อย
วัน
คลิปนี้
มาทำความ
จันทร์เนาะ
ขอบคุณ
สะอาดก่อนแล้วค่อยมอบ
วันจันทร์แล้วกันเนาะ
แนน
เออวันจันทร์วันจันทร์ค่อย
เออ
อ่าสำหรับ
ส่งมอบกุญแจ
เดือน
ใช่
ของ
พฤศจิกายนของ
ของเสือพา
ใช่
คู่หู
เสือ
ไป
เสือปุ๊นะฮะ
เสือปุ๊
รับ รับต่อจากนะฮะ
จ้า ไปกันสวัสดีค่ะ